สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ก็กลับมา เจอกันเป็นประจำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีลูกค้าทางไกลนะครับ จากอำเภอสะเดา นะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ รุ่นนี้เป็นตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ ราคานี้อยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ 29,900 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ไม่รวมของแถมต่างๆนะครับผม นี่ก็ส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอสะเดานะครับ จังหวัดสงขลานะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะครับ 20 เดือนธันวาคมนะครับ อีก 10 กว่าวันนะครับ 10 วัน 10 11 วันนะครับ โปรโมชั่นนี้จะหมดลงไปนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็รีบๆนะครับ นะครับ ดีเซลคาวาม่ารับประกัน 2 ปีครับ ในเครื่องยนต์ก็จะแถม อุปกรณ์นะครับ พวกเครื่องมือ นี่ครับ เครื่องมือก็อยู่ในนี้ครับ ปลายท่อไอเสียนะครับ น้ำมันเครื่อง มูเล่ไม่ได้แถมให้นะครับ ตัวนี้ ไม่ได้แถมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมสินค้ากันครับ เอาเครนมายกขึ้น นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น คาวาม่า NewPius นะครับ รุ่นใหม่นะครับผม นี่ครับ รับประกัน คุณภาพ 2 ปีเต็มนะครับ แล้วก็ ผลิตที่ประเทศไทยนะครับผม ประกอบที่ประเทศไทย มีเบอร์ service ด้วยนะครับ ตัวนี้ ราคาโปรโมชั่นนะครับ 29,900 บาทนะครับ 29,900 บาท ไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมของแถมนะครับผม นี่นะครับ รับประกัน 2 ปีเต็มครับ โปรโมชั่นนี้ก็จัดจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ รีบๆกันนะครับผม สินค้าก็มีจำนวนจำกัดนะครับ นี่ครับเขาก็ แพ็คซีลมาอย่างดีนะครับ ในลังนะครับตัวนี้ ซีล มาให้อย่างดีครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ให้ลองเครื่องมาให้เลยนะครับน้ำมันเครื่องก็ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มนะครับ300 บาทนะครับผม เดี๋ยวแกะเติม น้ำมันให้ลูกค้าเลยครับ เครื่องยนต์ 15.5 แรงนะครับ Direct Injection นะครับผม เครื่องยนต์ก็มีทั้งรุ่นมือหมุนทั้งรุ่นติดไดนะครับไดสตาร์ทก็มีนะครับผม ไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจครับ ส่งอำเภอสะเดานะครับเครื่องนี้ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ ไปส่งปะ
สงคุณนะ
ฮะ
สงคุณของค่ายนะ
ทางค่ายอ่ะ <laughs> นี่ไปเที่ยวทะเลไหนน้ำเด้ เที่ยวทะเลเลาะไปน้ำทางเลย เจ้าหาดได้นะ
ยังไม่ได้กลับมาวะ
<laughs>
ยังได้ไปตัดอ้อยต่อ
ยังมืออะไรเด้ ค่าส่งนี่อยู่ 2,000 บาทนะครับภาคใต้นะครับ ลงภาคใต้นี่ ทางไปรษณีย์นะคิด 2,000 นะครับ
2 ลิตรเครื่องเด้อ2 ลิตรเครื่องเด้อ อย่าลวงเด้ ลวง เป๊ะเลยรอบนี้
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับ น้ำมันเครื่องผมทางร้านไม่ได้เติมใส่กรองอากาศให้นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองนะครับผมกรองอากาศใส่กรองอากาศด้านหลัง เติมใส่นี่เองนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำมันเครื่องใส่ไว้ในลังให้ครับ เติมผงกันสนิมให้นะครับ
สายเดียวเลยบัตร
เอาขวดใหญ่มาเฉลี่ยกันแล้วเนาะ
อืม แบบนี้ก็คือเนาะ
ไปยังเอาขวดหน่อยอยู่
มันต้องเติมเครื่องในคือเก่า
มันก็แล้วเร็วกันไง
พื้นที่เล่มของพี่หลายเนาะ เล่มของพี่หลาย ที่หลาย
เป็นที่ไร เรียบร้อยมั้ยนี่ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับผม
แล้ว
อ๋อเดี๋ยวน้ำมันลืม เติมน้ำมันนะครับ
ติดนี่ติดไว้เลย
<laughs> ลืมครับเติมน้ำมันก่อน ดีเซล B7 ครับ ไอ้ให้เกินเครื่องทางให้ได้บัตร
อืม เออ
เครื่องถังไปเลย
เออเกินนะ แล้วลูกค้าว่าเครื่องไม่ <laughs> บ่ติดเลย น้ำมันบ่เข้าเลยมันบ่ไหลไปเลย เกินแล้วบ่ เครื่องนั่นคือเก่าตัว เอาใส่เบิ่ง
เกินแล้วอย่าว่าทอดเครื่องนะ
เออ
จนเลยเครื่องมา
อันนี้เริ่มยังนี่ โอ้ยเอาอีกเอาอีก เอาเบิร์ดรถนี่ อย่าไปแพง เอาไอ้เบิร์ด อย่างไรก็ต้องซื้อไหมเก่า
นี่ในสปอร์ต
เออพอกระเทิน
ของร้านเบสสปอร์ตที่หายเลย เทให้เพื่อนเลย เท่าไหร่เทลงไป
ไอ้ถังนี้ก็เกือบไอ้5 ลิตรนะครับ
มีแล้วเจ๊ปั๊มขนาด ย่องนี่ย่องนี่
นี่นะครับ
ปิดพูดลวดนะ
น้ำมันก็
พูดลวดไอ้เอาไว้
เลยครึ่งถังไปแล้วนะครับ
ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำไอ้เอาไว้ครับแล้วแรกก็ไปเจ้า นั่นแหละเอาลวดมา
เครื่องมือทำมาหากินวะ
ดูข้างใน
<laughs>
แรกไปของเขา เกาะกันเร่งไป นี่แหละก็ต้องผูกมันเกาะไปซื้อ
ติดบ่ล่ะนะ เดี๋ยวมันติดนะเด้อ ดึง คันเร่งพอดีบ่
สายเดียวเลยดิตากไงมันเนี่ย
ลองเครื่องกันนะครับ คาวาม่า155 NewPius นะครับ ตาติดแล้วครับ ไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้านะครับนอกจากนั้น โอเคนี่ครับไฟหน้าออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่ข้าง ครับเสียงเครื่องนิ่มนะครับ เร่งนิดหน่อย เบาเบา เบา
เอารับให้เข้าไป
เนี่ย
ต่อจนดับ
<laughs> ให้เบาๆไปดับ
บอกให้บอกดับ
<laughs> โอเคครับก็ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว แพ็คสินค้าเข้าลังนะครับนี่ เตรียมส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางอำเภอสะเดานะครับสะเดาจังหวัด สงขลานะครับสงขลาทางไกลเลย ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ ก็ราคาโปรโมชั่นนะครับ 29,900 บาทนะครับจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ ไม่รวมส่งไม่รวมของแถมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 062-754-5665 นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ